กฎข้อที่ หกสิบเอ็ด ถามความต้องการของคนอื่นบ้าง ไม่ว่าเราจะใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับใครมานานขนาดไหนก็ตาม ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องตัวติดกันเป็นปาท่องโก๋ ต้องคิดเหมือนกัน ทำเหมือนกัน รู้สึกรู้สาและตอบสนองเรื่องต่างๆในรูปแบบเดียวกัน เท่าที่ฉันสังเกต คนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตคู่อย่างมากนั้น จะเป็นคู่ที่อยู่ร่วมกันก็แข็งแรง หรืออยู่เดี่ยวๆก็แข็งแกร่ง สุดยอดของความสัมพันธ์คือ การที่คนทั้งคู่เกื้อหนุนจุนเจือกัน ในสิ่งที่อีกฝ่ายมีความสนใจ แม้ว่าจะไม่ใช่เรื่องที่ตัวเองสนอกสนใจก็ตาม การที่คุณทำตัวเป็นผู้สนับสนุน อุปถัมภ์และผลักดันอย่างเต็มอกเต็มใจ ให้คู่ครองได้ทำในสิ่งที่เขาอยากทำ นั้นแสดงว่าคุณมีจิตใจกว้างขวาง ยุติธรรม ไม่รู้สึกหมั่นไส้อิจฉาริษยา เคลือบแคลงใจ หรือขุ่นแค้นเคืองโกรธ แถมยังทำใจได้ล่วงหน้าว่า สักวันหนึ่งคู่ของคุณอาจโดดเด่น เป็นตัวของตัวเอง ปีกกล้าขาแข็ง แล้วแยกตัวจากคุณไปเผชิญโลกกว้างอย่างเสรี ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง คุณก็ต้องยินดีและดีใจไปกับเขา นี่แหละค่ะ คือบททดสอบอันแท้จริงว่าคุณมีความใส่ใจ และจริงใจกับเขามากแค่ไหน ไม่ใช่ความรักจอมปลอมที่ฟูมฟักแบบไข่ในหิน ยิ่งคุณให้โอกาส ยอมรับฟังความคิดเห็น ให้กำลังใจมากขึ้นเท่าไหร่ คนใกล้ตัวก็อยากจะกลับมาตายรัง และอยากตอบแทนคุณมากขึ้นเท่านั้น ถ้าคู่ครองของคุณรู้สึกว่าคุณเชื่อใจ และให้การสนับสนุนส่งเสริม ก็คงไม่อยากออกไปร่อนเร่ หรือยุติชีวิตคู่ เพราะเก็บกดที่โดนกักขังเหมือนนกน้อยในกรงทองหรอกค่ะ หากคุณสนับสนุนอีกฝ่ายมากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งซาบซึ้งใจว่าคุณช่างแสนดีกับเขามากขึ้นเท่านั้น และผลลัพธ์สุดท้ายก็จะดีกับคุณทั้งคู่แน่นอน แล้วถ้าเกิดคุณไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่คู่ของคุณอยากทำขึ้นมาล่ะ เรื่องนี้เกิดขึ้นได้แน่นอนค่ะ แต่ฉันอยากให้คุณคิดถึงความจริงที่ว่า ต่างคนก็ต่างจิตต่างใจ และทุกคนมีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้ตามใจปรารถนา หากว่าสิ่งนั้นไม่เป็นอันตราย หรือบ่อนทำลายชีวิตคู่เช่น การไปหลับนอนกับคนอื่น หรือก่ออาชญากรรม คุณก็มีหน้าที่ที่ต้องให้การสนับสนุน แต่คุณก็สามารถตั้งคำถามกับตัวเองได้เหมือนกันค่ะว่า สิ่งที่คู่ของคุณอยากทำนั้น มีตรงไหนที่คุณรู้สึกลำบากใจ ไม่อยากให้การส่งเสริมบ้าง จะว่าไปก็เป็นเรื่องที่คุณต้องเคลียร์กับตัวเองมากกว่า จะไปเคลียร์กับคู่ครองนะคะ คุณอาจลองสมมติเหตุการณ์ดูก็ได้ว่า ถ้าคู่ของคุณทำอย่างที่ชอบขึ้นมาแล้วเดินหน้าเต็มสูบ เรื่องเดือดร้อนที่อาจจะเกิดขึ้นจะร้ายแรงได้มากที่สุดแค่ไหน แค่พื้นเปื้อนเลอะเทอะ สวนสีหายกระจุยกระจาย ต้องจ่ายเงินซื้อของที่คุณไม่อยากได้ หรือสร้างความรำคาญให้คุณไม่เกินหนึ่งสัปดาห์ จากนั้นก็มาชั่งน้ำหนักดูว่า ระหว่างการไม่มีคู่ครองอยู่ด้วย กับการมีคู่ครองอยู่ป่วนประสาทกวนใจ อย่างไหนจะดีหรือแย่กว่ากัน บางครั้งการที่คู่ของคุณบอกว่าอยากทำโน่นทำนี่ ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาจะทำขึ้นมาจริงๆอย่างที่พูดเสมอไป เรื่องนี้คนที่อยู่ด้วยกันมาตลอดจะรู้ดีกว่าใคร เว้นเสียแต่ว่า คู่ของคุณเป็นคนประเภทดื้อด้านดันทุรัง ชนิดหัวชนฝาข้าไม่มีวันถอย หรืออีกกรณีหนึ่งก็คือ ทำประชดคุณ ดังนั้น ถ้าคุณรู้ว่าเขามีนิสัยยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ คุณก็เอออห่อหมก ให้เขาทำอย่างที่อยากทำไปเลย เพราะสุดท้ายแล้วเขาจะไม่ทำ ก็เป็นไปตามแผนของคุณ ถ้าคุณอ่านเนื้อหาเล่มนี้ไปจนถึงกฎข้อที่เจ็ดสิบ คุณจะรู้วิธีดูแลคู่ครองให้ดีกว่าเพื่อนที่ดีที่สุดได้อย่างไร และการสนับสนุนจุนเจือก็เป็นส่วนหนึ่งในกฎข้อนี้ด้วยค่ะ เราชอบคิดว่าตัวเรากับคู่ครองนั้นเป็นคนคนเดียวกัน แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ใช่เลยค่ะ ตัวตนของเรากับเขาต่างกัน เขาเองก็มีความฝัน มีแผนชีวิต มีความมุ่งมั่นที่ยังไม่สำเร็จ จึงเป็นหน้าที่ของเราที่ต้องให้กำลังใจเขา ในการค้นหาเส้นทางชีวิต รับรู้ว่าเขามีความมุ่งมั่นอะไร แล้วสนับสนุนให้ไกลจนสุดทาง จากนั้นก็คอยร่วมอิ่มอกอิ่มใจไปกับความสุข และความสำเร็จของเขาเท่านั้นเองค่ะ อีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญไม่น้อยไปกว่าเรื่องไหนๆก็คือ ห้ามคุณไปดูถูก ขบขันความฝันของคู่ครอง ดูหมิ่นดูแคลนแผนการ หรือหัวเราะเยาะเย้ยความมุ่งมั่นของคู่ครอง คุณไม่มีหน้าที่ทำลายขวัญกำลังใจ ถ่วงความเจริญ ขัดขวางเส้นทางชีวิต เพื่อสกัดดาวรุ่ง หรือจำกัดสิทธิ์ระงับยับยั้ง ไม่ว่าจะหนทางใดก็ตาม หน้าที่ของคุณคือ การเป็นเจ๊ดันป่าดันชีวิตคู่ครองให้พุ่งไปได้ไกลที่สุดค่ะ